สวัสดีครับ ผมติ๊กนะครับ วันนี้ผมมี ข่าวดีแล้วก็โปรโมชั่นดีๆของ Jhama Serum มา บอกบอกกล่าวให้เพื่อนๆนะครับ อันแรกก็คือ Jhama Serum นะครับหนึ่งเดือนนะครับ สะสมครบหนึ่งร้อยกล่องนะครับ รับนี่เลยทองคำหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นนะครับ ผมเตรียมไว้ให้เยอะเลยนี่นี่ดูกันนะครับ มีสามสี่อันเลยนะครับกองอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับสามสี่เส้นเลย รอเพื่อนๆมาเอาไปนะครับ ผมแจกจริงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสะสมครบ แปดร้อย กล่องนะครับ ภายใน สาม เดือนเท่านั้นครับ แปดร้อย กล่อง สาม เดือน จะได้ทริปญี่ปุ่นหนึ่งที่นั่งฟรีๆนะครับ ผมไปเที่ยวด้วยกันเนาะยังไงก็อย่าลืมนะครับ Jhama Serum นี่ครับ จะพาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อผมกลับมาได้เลยนะครับ ผมติ๊กนะครับ เบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าสาม นะครับ เก้าสี่หก หนึ่งเก้าหกสอง นะ ย้ำนะครับ ศูนย์เก้าสาม เก้าสี่หก หนึ่งเก้าหกสอง นะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับ Jhama Serum ผมนะครับ แค่นี้ก่อนเนาะวันนี้บ๊ายบายครับ